รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD ร่วมกับ ISMED และบริษัท People Farm จำกัด เสนอรายการ Top Thai
เช้าวันใหม่ ตื่นมาด้วยความสดใส เมื่อคืนเดินทางมาถึงก็ดึกมาก ไม่ทันได้สูดอากาศสะอาดๆเลย วันนี้ได้ตื่นมาแต่เช้า อากาศที่ราชบุรีเนี่ยเย็นๆครับ เมื่อคืนนี้ผมอยู่ที่นี่ โรงแรมง่ายๆ แต่หลับสบายทั้งคืน อยู่ใจกลางเมืองราชบุรีเลยครับ คุณผู้ชมครับ เมืองราชบุรีเนี่ยที่ใจกลางเมืองมีที่พักและแหล่งพักผ่อนไม่น้อยเลยนะครับ อย่างเช่นที่นี่ พื้นที่ไม่ใหญ่ แต่โดดเด่นด้วยเสน่ห์แห่งความลงตัว ดูง่ายๆ แต่แฝงไว้ด้วยจุดเด่นแห่งราชบุรีแท้ๆ ดินราชบุรีเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของราชบุรี ที่จับมาจัดวางในที่ที่เหมาะสม ก็จะสร้างจุดจดจำได้ดีทีเดียวเลยครับ ที่เราเห็นตอนนี้เป็น breakfast ใช่ไหมครับของโรงแรมที่มีให้กับลูกค้าที่มาพัก
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ที่มองเห็นข้างหน้าคือกำแพงสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
กำแพงเหมือนไม่ใช่กระเบื้องเลยฮะ
ไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเป็นดินของราชบุรีค่ะเพราะว่าดินของราชบุรีจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะเช่นสีแต่ละชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรานำดินของราชบุรีเองเลยมาอัดเป็นผนังดินของห้องอาหารนี้
แล้วสีออกมาเป็นส้มๆชมพูหน่อยๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นสีตามนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากสัมผัสคือเป็นผิวเหมือนดิน แล้วด้วยห้องอาหารเนี้ยค่ะชื่อห้องอาหารเทอร่าเทอร่าซึ่งแปลว่าแผ่นดินเราก็เลยรู้สึกว่าเหมาะมากที่เราจะเอานำดินของราชบุรีเองมาเป็นกิมมิคของตรงเนี้ยค่ะ
ราชบุรีนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลย แล้วในวันนี้นะครับผมตื่นมาที่ Wisma Hotel นะครับ พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่เชื่อเลยว่าอากาศที่เนี่ยบริสุทธิ์มากๆเลย แม้กระทั่งจะเป็นในตัวเมืองก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ขยายความเสน่ห์ของราชบุรีครับว่าในตัวเมืองเนี่ยเรามีอะไรกันบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วในตัวเมืองราชบุรีอะค่ะเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แต่คนมักจะนึกถึงแต่สวนผึ้งแต่ในตัวเมืองอะค่ะมีเสน่ห์ไม่แพ้กันเลยเสน่ห์ทั้งคนเสน่ห์ทั้งที่ท่องเที่ยวเสน่ห์ทั้งของกินนะคะคืออยากให้คนมาลองสัมผัสดูแล้วจะประทับใจค่ะ
ฮะ โรงแรมเพิ่งจะเปิดไม่นานเองนะครับ พื้นที่นี่ประมาณกี่ไร่จำได้ไหม
ประมาณไร่ครึ่งได้ค่ะ
ไร่ครึ่งครับ แต่ว่าโรงแรมทำแบบว่าน่ารักมาก แล้วก็ค่อนข้างเป็นมินิมอลนะครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศที่เราอยู่แถวนี้ตรงนี้เป็นในสวนที่อยู่ข้างๆห้องทานอาหารใช่ไหมครับตรงนี้แบบว่าบรรยากาศดีมากแล้วผมชอบสวนอันนี้มากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการเปิดที่พักในเมืองเนี่ยครับมีแนวคิดยังไงบ้างครับเพราะส่วนมากคนจะพยายามออกไปเปิดแบบที่สวนผึ้งหรือที่ที่เป็นห่างไกลออกไปให้ชมวิวธรรมชาติ
คือจริงๆเริ่มแรกเลยค่ะเรามีจุดประสงค์ว่าเราอยากให้เมืองราชบุรีเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะเราเชื่อว่าราชบุรียังเป็นจุดปลายทางมุ่งหมายที่คนอยากจะเข้ามาค่ะการที่เราสร้างโรงแรมในเมืองเนี่ยค่ะเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เยอะขึ้นการที่มีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นจะให้เขาได้มาสัมผัสเรียนรู้วิถีชุมชนของในเมืองราชบุรีอะค่ะ
ฮะ อืม อืมจริงๆแล้วก็เป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งเนาะแต่ก็มีความเจริญอยู่ในตัวเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีความผสมผสานในเมืองที่เหมือนมีอายุของมันแต่ว่าก็มีความทันสมัยและความ สะดวกสบายด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องขับรถออกไปไกลมากก็ได้นะครับ
ใช่
แล้วในตัวเมืองราชบุรีครับ
ค่ะ
มีที่ท่องเที่ยวอะไรหรือว่ามีสิ่งอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะ ถ้าให้ตอบตรงๆคงเยอะมาก เพราะว่าในเมืองราชบุรีค่ะมีครบทุกอย่าง ถ้าเกิดใกล้ๆเราอะค่ะก็อยากแนะนำเป็นอุทยานเขางูแล้วก็มีโรงโอ่งซึ่งราชบุรีก็ดังเรื่องโอ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีวัดมหาธาตุวรวิหารวัดช่องลมวัดศรีสุริยวงศ์ค่ะอันเนี้ยล้วนเป็นวัดอารามหลวงแล้วก็เรามีถนนคนเดินมีตลาดโคยกี้เป็นตลาดริมน้ำแม่น้ำแม่กลองอะค่ะฉากหลังจะเป็นทางรถไฟข้ามแม่น้ำด้วยอะค่ะ
อืม โอ้โหแล้วเอกลักษณ์ของราชบุรีครับก็จะน่าจะเป็นพระมหาธาตุเนี่ยนะครับ
ใช่พระมหาธาตุค่ะถ้าเป็นด้านวัดใช่ตัวเมืองจะเห็นวัดมหาธาตุอุทยานเขางูค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนจะต้องนึกถึงราชบุรีก็คือโอ่งมังกร
ในตัวเมืองในตัวเมือง อืม
ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ก็คงเป็นโอ่งมังกรซึ่งมันจะสะท้อนเป็นภูมิปัญญาแล้วก็วิถีของคนราชบุรีสมัยก่อนที่สืบทอดกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวศิลปะซึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะพอสืบทอดกันมาปุ๊บราชบุรีกลายเป็น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
City of Art
อืม
ที่คุณพีทถ้าไปรอบๆเมืองค่ะจะเห็นมีมุมศิลปะต่างๆที่คนอยากจะแบบว่าแสดงออกมาว่าเราเป็น
ใช่ใช่
City of Art อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นมีการ paint กำแพง
ให้ถ่ายรูป ใช่
ต่างๆแล้วก็มีหลายๆ character ผมก็ขับเมื่อคืนขับมาก็แบบว้าวมีใครแบบแล้วก็เห็นมีเปลี่ยนกำแพงไปเรื่อยๆดีมากเลยครับ
ที่นี่จะชอบมาก ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเมืองของศิลปะเราก็อยากจะโชว์ออกมาแล้วก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาอะค่ะเขาจะได้เห็นมุมนี้ต่างๆไม่ว่าจะไปตรงไหนสามารถถ่ายรูปได้เป็นเอกลักษณ์ของราชบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
แล้วด้วยของตัวโรงแรมเองก็อยากจะดึงเอกลักษณ์ตรงเนี้ยมาค่ะเพราะว่าอันนี้หวีขอเท้าความว่าโอ่งมังกรเนี่ยค่ะสมัยก่อนน่ะค่ะเขาจะดึงตัวมังกรกับดึงหงส์มาเพราะเราเชื่อว่ามันเป็นสัตว์มงคล
อืม
ถ้าอยู่ในสิ่งไหนก็จะมงคลเราก็เลยดึงตัวมังกรกับหงส์อะค่ะมาทำเป็นกิมมิคของโรงแรมเช่นคีย์การ์ดของห้องพักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
จะเป็นหงส์ด้านหนึ่งเป็นมังกรด้านหนึ่งแล้วเราก็จะมีแก้วน้ำในห้องพักอะค่ะเป็นหงส์และมังกร
ใช่ใช่ อืม
เพราะเราเชื่อว่ามันคือเขาเป็นสัตว์มงคลก็จะน่านำความมงคลมาให้กับแขกที่พักที่โรงแรมด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ความสะดวกสบาย ผ่อนคลาย แม้อยู่ในเมืองมาง่าย สะดวกจากกรุงเทพก็แป๊บเดียวครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเช็คอิน เพื่อเริ่มต้นค้นหาราชบุรีได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ทั้งที่เที่ยวและเสน่ห์แห่งชุมชนก็ไม่ไกลจากตรงนี้ วันนี้เปิดรายการมาผมก็ happy แล้ว หลับสบาย ตื่นมาก็ผ่อนคลาย พร้อมที่จะไปเที่ยวต่อ โปรแกรมของผมวันนี้ ผมตั้งใจว่าจะไปเที่ยวเชิงเกษตร ที่สวนเกษตรแม่ทองหยิบ ไปชิมมะพร้าวสุดยอด SME คุณภาพส่งออก ก่อนจะปิดท้ายวันนี้ที่เขางู เขาหินที่สวยงามที่ผมต้องไปเยือนครับ แต่ก่อนไปอาหารที่นี่ไม่ทานไม่ได้เลยครับ น่าทานไปหมดทุกอย่างเลย แถมโรงแรมจัดมาให้ผมอย่างดิบอย่างดีเลย ไม่ทานไม่ได้แล้วครับ เพราะทั้งหมดนี่คือ signature ของที่นี่เลยครับ และ3เมนูนะครับที่วันนี้ทางวิสมาอยากให้เราลองชิมนะครับ ก็จะมีหลนไชโป๊เจ็ดเสมียนเนี่ยนะครับ เป็นไชโป๊แต่ทำมาทำเป็นหลน แล้วก็จะมีปลาทูคั่วพริกเกลือ และอันสุดท้ายครับ อันนี้น่าสนใจมากๆครับ อันนี้เรียกว่า เทอร่าเต้าหู้ดำซึ่งเขาบอกว่าเต้าหู้ดำเนี่ยนะครับ จะมีที่ราชบุรีที่เดียวนะครับลองดูนี่ทานแล้วอร่อยมาก โอเคเรามาลองชิมเทอร่าเต้าหู้ดำกันครับ เต้าหู้แทบจะแบบละลายในปากเลยครับผมแบบว่าฟินมาก อันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็นหลนไชโป๊ว้าว อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของราชบุรีก็คือมะพร้าว ผมลัดเลาะตามสวนมะพร้าว เพราะกำลังจะนำท่านผู้ชมไปต่อยอดมูลค่าจากมะพร้าวกันครับ ช่วงหน้านะครับ